สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับใครใช้ Isuzu อยู่นะฮะเป็นโฉมเก่านะคันนี้รถ Isuzu ไล่ตั้งแต่ปี 2004 2005 นะครับจน มาถึงปีประมาณ 2010 ทำหุ้มเบาะแคปแล้วก็ปูพื้นใครรถ นะใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับอนุรักษ์เก็บไว้นะฮะรถดั้งเดิมนะ จัดกันไปนะฮะหุ้มเบาะแบบสวมเบาะแคปฟองน้ำฉีด ผมให้ดูนะแบบสวมของที่ร้านเป็นยังไงนี่คือแบบสวมนะตัดใหม่ตรงรุ่นคันนี้เป็นรุ่นเบาะ สองตัวนะครับมีทั้งแบบเบาะตัวเดียวกับเบาะสองตัวในตัวปรับเบาะนี่เขาเรียกกันอย่างนี้นะฮะตัวนี้ตัวปรับเบาะไม่ว่าท่านจะเป็นรุ่นไหนเราตัดตรงรุ่นของรถของท่านนะครับสวมทับของเดิมนะครับของเดิมเป็นเบาะผ้าสวมทับลงไปก็เป็นแบบนี้เลยเราใช้ด้ายไนล่อนอย่างดีนี่ด้ายไนล่อนเนี่ยนะฮะและด้านหน้าเนี่ยฮะเป็นหนังลามิเนตลามิเนตทั้งหมดเลยลามิเนตคืออะไรเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง การรีดด้วยความร้อนลงไปในตัวหนังเราใช้หนังเกรด A ตัวหนานะครับในด้านหน้าอันนี้เย็บแบบ VIP นะฮะดำแดงเนี่ยสไตล์ออกวัยรุ่นนะครับมาพร้อมกับเบาะแคปฟองน้ำฉีดนี่ เบาะแคปฟองน้ำฉีดเป็นแบบนี้นะครับนี่ถอดพนักพิงเดิมออกนะครับแล้วก็ทำตัวนั่งใหม่ให้มันเชิดขึ้นนะครับนั่งสบายขึ้นนะเดี๋ยวผมให้ช่างเนี่ยเครื่องลองนั่งดูนะครับลองนั่งด้านคนขับก่อนนะครับนี่ถ้าช่างตัวเตี้ย
ประมาณ
160 นะครับเนี่ยนั่งประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาขึ้นนั่งข้างหลัง
ประมาณนี้
นะครับ ถ้าคนแบบไม่สูงนะนั่งก็จะสบายๆนะครับนี่เห็นไหมฮะพื้นที่เหลือเฟือเลยแต่ถ้าคนขับตัว คนขับตัวขายาวส่วนสูง170ก็มันก็ต้องถอยเบาะลงไปนะครับว่าจะติดข้างหลังอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะสลับตำแหน่งนั่งได้เวลาเปิดเอาเครื่องมือเปิดจากหลังมาข้างหน้าอย่างนี้ นะครับนี่เปิดได้ทั้งสองข้างเลยนะครับนี่อย่างนี้นะฝั่งนี้ก็เปิดได้นะครับเพื่อจะเอาเครื่องมือเอาแม่แรงนี่อย่างนี้นะครับเนี่ยเปิดให้ดูนะครับนี่เอาเครื่องมือแม่แรงได้เหมือนเดิม นะ เบรก ไม่หล่นฟองน้ำไม่ยุบตัวใช้ได้กันยาวนานนะครับนี่ปิดทับลงไปนะครับสะดวกสบายนะฮะนั่งสบาย คันนี้มาพร้อมกับปูพื้นนี่ปูพื้นเราก็ตัดใหม่เข้ารูปนะครับเราทำตรงนี้ให้เชิดขึ้นมารับใต้น่องนะฮะให้นั่งสบายนะครับ ปูพื้นก็เป็นเกรดตัวหนานี่ตัวหนาเลยนะฮะตัวเดียวกับตัวเบาะรถยนต์เลยนะครับหนังที่ใช้หนังลามิเนตลามิเนตคืออะไรคือแบบนี้ครับนี่ข้างหลังให้ดูนะฮะข้างหลังเนี่ยนะครับจะเป็น3ชั้นเลยนะครับ3ชั้นคือเป็นแบบไหนนี่แบบนี้ นี่หนา1มิลเต็มนะครับนี่1มิลเต็มเลยดูปลายเล็บผมนี่แล้วก็มีฟองน้ำ5มิลแล้วก็รีดด้วยความร้อนนะครับเขาเรียกว่าลามิเนตนะฮะนี่อย่างนี้เหนียวเหนียวทนทนนี่นะขูดนะปลายเล็บผมคมๆนี่นะครับเนี่ยนะฮะเห็นนะฮะมันจะไม่ยุ่ยเหมือนทั่วๆไปนะถ้าทำกรรมวิธีอย่างนี้เราเลยกล้ารับประกันให้ถึง3ปีเต็มพอเราใช้ได้ที่เย็บเนี่ยได้ไนล่อนอย่างดีหนังใช้ดีคุณภาพวิธีการโครงสร้างดีอะไรดีแล้วก็อายุก็ใช้งานได้ทนทานนะครับให้คุ้มค่าเงินกับของท่านแน่นอนนะครับปูพื้นก็สามารถถอดออกมาได้นะครับนี่ถอดออกมาปุ๊บล้างได้นะฮะ เราเสริมใยนิ่วให้อย่างดีนี่ครับนี่เหนียวเหนียวทนทนอย่างนี้เลยนะครับนี่นะอันนี้ก็สามารถเลือกขอบเลือกอะไรได้เราเป็นโรงงานเย็บโดยตรงดูงานนะครับเราจะเก็บงานให้ท่านเนียนเรียบร้อยหมดเลยนี่ตามสัดส่วนตัวนี้เป็นตัวหนา13มิลนะครับหนังตัวเดียวกับตัวเกรดทำเบาะเลยนะครับท่านไม่ต้องห่วงน้ำไม่ซึมผ่านลงไปเพราะมี XPE รองข้างล่างนะในท้องตลาดมีมากมายหลายยี่ห้อนะครับแต่ว่าผมทางร้านเรานี่เราคำนึงถึงการตัดเย็บและคุณภาพให้ท่านคุ้มค่าเงินมากที่สุดนะครับเอามาล้างก็สามารถใส่กลับคืนได้นะครับ นี่ อย่างนี้เลยเบาะแคปเนี่ยเป็นฟองน้ำฉีดฟองน้ำฉีดเป็นยังไงเอาดูนี่นี่คือฟองน้ำฉีดนะครับนี่ฟองน้ำฉีดถือเป็นอย่างนี้มันจะมีโครงเหล็กอยู่ข้างในนะฮะอย่างนี้นี่โครงเหล็กนะครับทั่วๆไปก็จะเป็นฟองน้ำนะอย่างนี้นะครับนี่คือฟองน้ำทั่วไปมันจะแบนแต่เบรกแล้วหล่นดีขึ้นมาหน่อยนะไปตามร้านเบาะเขาเรียกว่าเสริมฟองน้ำเอาฟองน้ำแผ่นเนี่ยมาตัดนะเขาเรียกว่าฟองน้ำอัดนะครับแบบนี้นะแต่ของทางร้านไม่ใช่ของร้านนี่เป็นแบบนี้เลยนี่ฟองน้ำฉีดขึ้นโมมานะครับต้นทุนเราก็สูงแต่ก็ท่านใช้ทีเดียวคุ้มค่าแน่นอนนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเก๋งกระบะอะไรนี่นะครับมาที่ร้านนี้เลือกสีก็รอรับกันได้เลยเราเป็นโรงงาน เย็บโดยตรงนะครับเย็บกันอยู่ที่นี่มีลานจอดรถสะดวกสบายนี่ครับเราก็ผิดกระบวนการให้กับลูกค้าเบ็ดเสร็จครบวงจรอยู่ที่นี่นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 0917099960 หรือทาง LINE แอดนะครับมีแอดนำหน้า CAR99 แอดนำหน้า CAR นะ9มีครบทุกรุ่นนะครับรถอีซูนะหรือรถอื่นใดนะครับของท่านติดต่อมาได้นะครับดูตัวอย่างก่อนตัดสินใจรับรองว่าคุ้มค่าเงินของท่านแน่นอนนะครับสวัสดีครับ